สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Team Fortress กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟ Random อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อก่อนเคยเล่นไปนะครับ ก็รู้สึกว่าก็สนุกเหมือนกันนะ ก็เลยลองกลับมาเล่นอีกรอบนะ คราวนี้เผลอ ไปกดเข้าเซิร์ฟอะไรไม่รู้ว่าเป็น random เนี่ยนะแต่แม่ง random ไม่ธรรมดา random มี critical ด้วยครับ <laughs> อย่างนี้ก็แบบว่าเพิ่มระดับความโหดขึ้นไปอีกนะครับมา วันนี้เราก็จะมาลองเล่นกันดู <laughs> แล้วเปิดมาก็ fail เลย ใครอยากเล่นนี่เอา IP ไปเลยครับแหมเดี๋ยวถามแน่นอนเลย เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่นอนว่า เฮ้ย IP อะไรวะ อือฮึเดี๋ยวผมให้ด้วยเลย เดี๋ยวผมให้ IP ด้วยเลย <laughs> แต่อาจจะเป็นเซิร์ฟนอกนะ เพราะว่าเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็นเซิร์ฟนอก โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น เซิร์ฟเวอร์มัน random ให้เป็น Medic นะ Medic ถือ RPG Soldier ครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา ไปแล้ว ยิงไปแล้ว ยิงไปแล้ว เดี๋ยวดูครับ อยากเห็น Medic จำไหมอุ้ย เปี้ยงเขาให้ไงล่ะ โอเค ก็น่าเชื่อเลย เดี๋ยวต้องมีคนขอ IP แน่นอน เดี๋ยวผมออกเซิร์ฟนี้แล้วเดี๋ยวไปหามาให้นะ เดี๋ยวเอาไปเลย อยากได้ IP ก็เอาไปเลย ไม่ต้องเกรงใจนะครับผม ตอนแรกผม แอบเข้ามาเล่นสักพักแล้วแหละนะ รอคนอยู่ มันไม่ค่อยมีคนมาเลยไง มันไม่ค่อยมีคนมา ผมหาคนเข้ามาเล่นอยู่ โอเค พอเริ่มเยอะแล้วก็โอเค นิดหน่อย ตอนแรกเข้ามามีกันอยู่แค่กี่คนเอง 4 คน โอ้โห โอ้ ตายตายตาย ดูว่า map นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ครับ เรามาทัวร์ map กันเล่นๆนะ อุ้ยเฮียมัน เฮ้ย คลิปนี้ต้องห้ามมีคำหยาบ ห้ามมีคำหยาบเลย อุทานได้แต่อย่าหยาบคาย คลิปนี้ห้ามมีคำหยาบ <laughs> มันบายอีกแล้ว เดี๋ยวต้องฆ่ามันก่อนนะ โอเค เรามาทัวร์ map กันดีกว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างอุ้ยมีข้างล่างด้วย ลงลงลง อ๋อ นี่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  เฮ้ย ตรงนี้มีทาง ชีดเค <laughs> คือเคยเล่นนะ map นี้เคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเดินอะไรมาถึงขนาดนี้เลย ส่วนมากยิงอย่างเดียว <laughs> ไม่ดูทางดูอะไรเลย ไม่สำรวจทางเส้นทางเลย เดี๋ยวโอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวเรามันมีอุโมงค์ด้วยครับไป เดินตามเข้าไปเลย โอ้ มาสำรวจแมปนี้นิดนึง ชื่อโผล่ขึ้นมา โอ้ มาฐานเรส มาฐานเรสซะด้วย โอเคเนี่ยทางขึ้น ชุบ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  ฮัลโหล มีใครเห็นไหม ไม่มีนะ โอเค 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 อ้าว <laughs> อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอตัวการแล้ว ยิงไปแล้ว โดน <laughs> โดนด้วย โดนด้วย โอเค ไปไปไป ชุบ อ้าว อ๋อ อันนี้มันมาฝั่งเรานี่หว่า โอ้มาแล้ว โย่ เอาว่ะตายจนได้ <laughs> ได้ตายกับเขาสักที มาคราวนี้โอ้โห เก้คราวนี้ spy เป็น spy ถือเฮ้ยไอ้ปืนนี้แรงนะขอบอกแรงมากนัดเดียวนี่จบเลยนะ แรงจริงๆส่วนอันนี้นี่คือแม่งไม่มีประโยชน์หาอะไรเลยแต่ก็จะใช้ให้คุ้มนะ <laughs> มาอีกแล้วไอ้แท่งไอ้ระเบิดสากนี่มึงมาอีกแล้วโอ้ เดี๋ยวจะต้องพยายามใช้ให้คุ้ม ต้องยิงให้โดนครับปืนนี้บอกเลย ถ้ายิงไม่โดนนี่ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย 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 What the fuck? อ๋อกลับมาแล้วเมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์มันในนี่นะมันเซิร์ฟเวอร์หมดเวลานะก็ remap ใหม่อีกรอบนะคราวนี้ผมได้เป็น engineer นะครับแล้วดูมีอะไรบ้างมี sticky นะครับ โอ้โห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  เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปเอ้ยมีคนกำลังมา <laughs> มันรู้มันรู้ <laughs> มันรู้ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมายึดกันนะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะขึ้นมา Oops Oops แหม Critical นี่คิดถึงยังเลยนะครับไม่ได้เข้าเล่นเซิร์ฟ Critical นานแล้วนะ โอเคโอเคยึดครับตอนนี้ยึด เดี๋ยวรอให้เพื่อนมาครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะวาง sticky ไว้ อย่างนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า sticky อันไหนแบบแตกไปนี่แสดงว่า ศัตรูกำลังมานะ ตรงนี้ด้วยครับ ตอนนี้เรา cap ก่อน เฮ้ย มึง อย่าเนียนเนียน โอ้ยซ่อมไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ของ engineer อย่าลืมว่านี่มันเซิร์ฟ random โอเค เยี่ยม คนเริ่มมากันแล้วเมื่อกี้นี่คนยังน้อยอยู่เลยนะ spy เปล่าวะ ไม่ชัวร์ครับ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์อย่างนี้ต้องเช็ค อันนั้นน่ะแน่ นั่นแน่ อุ้ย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  อุ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ย เอาอ่ะเจ็บเจ็บเลยทีเดียว นะตายปุ๊บเปลี่ยนตัวทันทีนะฮะเลือกตัวไม่ได้ด้วยนะครับผม เป็นไง <laughs> ได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้นเลย อ้าวเฮ้ย <laughs> เฮ้ยเอา อะไรเนี่ย เฮ้ย teleport เฮ้ยมึงเข้าไปฐานศัตรูอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันทำได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปเลยไปเลยเร็ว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  ไอ้ มาแล้ว เผาไปกันหมดเลย <laughs> ตายหมด <laughs> หยุดแค่เฮ้ยเร็ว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 รีบไปเร็วรีบไปเร็วเฮ้ยไม่เอาละอย่างนี้เราต้องจำไปแทน ชุบ เฮ้ยชุบ ชวบชวบชวบไม่ทัน อ้าวเฮ้ย <laughs> ดับซะละเป็นไงบ้างครับสำหรับ ช่วงนี้ ก็พอดีว่ามี สมาชิกใหม่นะครับในช่องเข้ามาผม cast ดราก้อนบอลไปนะครับ ไม่ใช่เอโซปะเก่านะใครไปจำมั่วนะไม่ใช่นะเสียอย่างนั้นโอ้โหตายแล้วเพื่อนเราไม่ใช่แบบว่า <laughs> หายไปเป็นเดือนแล้วกลับมาเสียงอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเขาก็ยังยุ่งอยู่นะแต่อันนี้คือเขาเป็น สมาชิกใหม่นะครับผมก็ชื่อขนุน ขนุนเนี่ยขนุนเนี่ยใครเคยกินขนุนบ้างนั่นแหละชื่อขนุน นะครับก็ดูแลกันดีๆด้วยนะครับผม เขาบอกว่า อยากลอง cast ดราก้อนบอลดูหูเชียแล้ว <laughs> เขาบอกว่าอยากลอง cast ดราก้อนบอลดูผมก็ พวกเราก็เลยลองก่อนไงลองทำดูนะครับพอดีว่าไม่รู้จะมีใครชอบหรือเปล่านะครับผม ชอบใจยังไงก็บอกนะเดี๋ยว พี่ขนุนเขาอาจจะ ถ่ายต่อนะครับอันนี้เขาแค่มาทดลองอัดดูก่อนเฉยๆนะครับผม โอเคก็แจ้งกันเรียบร้อยแล้วนะรู้กันไปด้วยนะครับผมสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ไอ้เหี้ยแม่งเยอะชิบหายเลย มาสิงในช่องนี้ไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ยโอ้ย snipe เปล่านะ มันยืนนิ่งๆอย่างนั้นนะเสียวนะ นั่นแน่ นั่นแน่ เนี่ยครับถ้าได้ snipe นี่คือถือว่าแบบโชคดีมากนะก็ต้องเล่นให้คุ้มนะ ระวังศัตรูด้วย มาครับโชว์แม่นกัน มาเลยครับเดี๋ยวมันจะเดินย้อนกลับมานั่นแหละยิงดักหน้าครับผม โผล่มาอีกสักนิด สักกระติดสักกระจึงอุ้ยเกือบได้2ตัวแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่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 เกือบแล้วเกือบแล้ว มันชอบขึ้นมาบนนี้บ่อยอะไอหอคอยตรงเนี้ย เช็คก่อนนะมี spy เปล่า โอ้ Demoman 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 มาเลยมาเลยมาเลย อุ้ยพลาดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันยังไม่เห็นนะมันยังไม่เห็น เสร็จโจร แหม critical นี่คิดถึงจริงๆ โอ้ยหัวแตกครับผม scout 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 ดูครับ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยอย่า sniper อย่าพึ่ง คือมันตายนี่คือมันก็ไม่รู้นะว่าศัตรูไม่ยิงมาจากตรงไหนนะนอกจากจะไม่ต้องเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆนะ ตายปุ๊บคือตายเลยนะไม่มีการมาแบบมาบอกว่าใคร kill อะไรอย่างนี้นะ <laughs> scout โอ้โห ยัดเข้ <laughs> อันนั้นคืออะไรรู้ไหมฮะมันคือ Black Box นะครับใครได้ Black Box นี่คือแม่งนิวเคลียร์ชัดๆจริงๆนะนิวเคลียร์จริงๆคือมันยิงออกไปนัดเดียวนี่ แม่งหายกันไปครึ่งหนึ่งเลยมั้งฮะโอ้โหแบบใครอยู่กันหมู่คณะนี่โดนไอ้ Black Box ยิงเข้าไปนี่ตายห่ากันยกกลมเลยนะจริงๆ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอบางที เราก็อาจจะ random ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องรอให้เราตายก่อนนะครับ อะไร scout critical โว้ย critical ผมว่าเราควรต้องบูแล้วครับ ตอนนี้เราไม่ได้ครับผม ไอ้ชับ อ้อยหัวแตกหลบ movement อโซโซ หนีก็เสร็จเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวก่อน <laughs> เป็น sniper ที่ดีต้องยิงหลบยิงหลบ ยิงหลบยิงหลบ ซุป ดักหน้าครับศัตรูมันจะเดินไปทางไหนก็ โอเคยิงดักหน้า โอ้โห หัวแตกแล้วครับผม อุ้ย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 มีคนมามีคนมา
Fuck it right in the pussy.
เจ๋ง ท่าสวยมากครับเมื่อกี้ สวยสวย เฮ้ย snipe มาแล้ว หน่วย sniper กลับมาอีกครั้ง เฮ้ยจุบหนึ่ง จุบ เอา เก็บหมดเลยอะไรวะ มึง heavy โอ้ยโดนลุม เมื่อกี้กำลังดีอยู่เลย โอ้ครั้งนี้ไม่ไหวซะแล้ว เก็บไปสอง เอ้าเร็วรีบสร้าง สถานการณ์กำลังเดือดเร็วๆตอนนี้ทหาร รีบเลยรีบเลยรีบเลย บุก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  ศัตรูโอ้ย <laughs> กำลังจะพากโอ้ยศัตรูกำลังมา sticky มาแล้วเต็มตัว หน่วยจำ โอเค ระเบิดไปแล้ว โอเคหนึ่งตัวก็ยังดี เฮ้ยเรายัง cap ไม่ได้ มีคน cap อยู่ จิ้ว บุ้ม โอเคหน่วยสองเข้าประจำที่ หน่วยกองทิพย์รอเป็นระลอกสอง โอเค อุ๊ย เอาอ่ะ What the fuck?
And Reinforcer, Giraffe,
บ่นเหี้ยอะไรไม่รู้
Hater.
บ่นเหี้ยอะไรไม่รู้
I can kill down.
บ่นเหี้ยอะไรมึง
Natasha.
บ่นอะไรวะ
Hui.
มีแต่คุยอะไรมึงวะ
I'm doing the Hui.
Shut up.
Okay, what is
โอเค <laughs> น่ารักที่หมายเลย
this good for?
บอกคูปากบอกโอเค
Backstab with the mackerel, holy mackerel if I'm a pyro.
มันเปิดไมค์ทั้งที่ตัวเองหายตัวอยู่
I have the Widowmaker!
Widowmaker เดี๋ยว มึงมาผิดเกมหรือเปล่า ชิบหาย Widowmaker ดิ โอเคครับสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมชอบใจยังไงอย่าลืมฝากคอมเมนต์ Like Subscribe Like Share อะไรให้ด้วย อะไรก็ว่าไปนะครับผมเอาที่คุณสบายใจนะ <laughs> ก็มาอัดกันเล่นๆนะ วันนี้ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็บอกแล้วนะ มี IP ไว้ข้างล่างนะไปเล่นกันได้นะครับ แต่อาจจะเป็นเซิร์ฟนอกนะครับผมใครที่สมมติว่าไม่อยากมาเล่นเซิร์ฟนอกหรือแบบเน็ตกากอะไรอย่างนี้ก็สามารถพิมพ์ไปได้เลยนะว่า random นะ ลองพิมพ์ดูในช่อง search นะ พิมพ์ว่า random แล้วก็ลองหาดูนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ ไปตรง community ใช่ไหมเนี่ยคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกมันไม่มีอะไรนะ refresh ก่อนลอง refresh ดูนะคุณก็ลองพิมพ์ว่า random นะครับพิมพ์อย่างนี้ random เขียนถูกป่าวะเออฮะ random เนี่ยมันก็จะมี random เยอะแยะเลยครับเนี่ยคุณก็ลองอ่านดูครับอ่ะถามว่าจะให้เป็นอย่างนี้ยังไงก็ติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแบบเล็ก ๆ อย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณก็กดติ๊กตรงเนี้ยกดไปเลยตึ๊กมันก็จะได้ขยายใหญ่ขึ้นนะฮะคุณก็สามารถดูได้นะครับ ก็ถ้าเกิดหาเนี่ยให้มันมีเขียนว่า 100% cri อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเนี่ยแล้วมีเขียนว่า randomizer อย่างเงี้ยก็แสดงว่าโอเค เป็นเซิร์ฟ random แต่แล้วก็มี critical ด้วยนะครับเนี่ยเยอะแยะเลย ไม่จำเป็นต้องเลือกตามผมก็ได้ครับผมเนี่ยครับก็ไปหาดูกันนะเนี่ยมีคูณ 10 ยังมีเลยโอ้โหเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ bye yeah bitch.
Vitazo.